บี ขอคุยกับนายเรื่องมหาลัยหน่อยนะ เฮ้ยฉันเอานายไปด้วยไม่ได้
ดูมหาลัยที่นี่สิ แค่เห็นก็รู้สึกฉลาดขึ้นมาเลย ได้กลิ่นความรู้ไหม
ได้สิ ค่ากินปีละสี่หมื่นเหรียญ
สุดสวย ผมทำชุดอุปกรณ์รักทางไกลมาให้ มีเว็บแคมแชทกันได้ตลอด
น่าสน ชักเนื้อเต้นแล้วสิ
นั่งเรียนอยู่ก็เกิดจิตหลอนขึ้นมา ผมฝันเห็นสัญลักษณ์
มีหลายสิ่งที่เราผิดเธออยู่แซม
นี่ไม่ใช่สงครามของผม
เกรงว่าอีกไม่นานจะใช่
สิ่งที่จะเห็นต่อไปนี้ลับสุดยอด อย่าได้บอกแม่ฉันเชียว มีตรงกับสัญลักษณ์ในนิมิตไหม
เอามาจากไหน
นักโบราณคดีเจอรหัสนี้กระจายอยู่ทั่วโลก
เป็นอะไรสักอย่างไม่ใช่สารก็แผนที่ เมกาทรอนไล่ล่าบางสิ่งในจิตใจฉัน
เธออยู่สู้ ฉันก็อยู่
ออปติมัส
โชคชะตาอาจต้องเสี่ยงเมื่อเราปักหลักสู้